เข้ามาไม่มีอะไรเลย มีแต่หนี้ แป้งไม่เคยดราม่านะ แต่ว่าแป้งคิดว่าแป้งทำผลงานมาถึงได้วันนี้ แป้งเต็มที่แล้ว แป้งแค่ขอความเห็นใจ และขอกำลังใจ จากแฟนบอลและสื่อมวลชนทุกคน เพราะว่ายังไงก็ตามปัญหาเหล่านี้จะต้องถูกแก้ด้วยแป้งและสภากรรมการ แป้งจะนำเรื่องนี้ เข้าสู่การประชุมสภากรรมการเฉพาะกิจอย่างเร่งด่วน เพื่อขอความเห็นชอบในการฟ้องไล่เบี้ย ตามมาตรา เจ็ดสิบหก ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แก่จำเลยที่สอง คืออดีตท่านนายกสมาคม และสภากรรมการในยุคนั้น
นี่คือความอัดอั้นของมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ระบายความรู้สึกทั้งน้ำตาหลังออกมาเปิดใจจากกรณีศาลฎีกาพิพากษาให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจำเลยที่หนึ่งชดใช้ค่าเสียหายให้กับบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนเป็นจำนวนเงินสามร้อยหกสิบล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยนับจากวันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จคาดว่าอีกประมาณสองร้อยกว่าล้านบาทรวมเป็นเงินมากกว่าห้าร้อยล้านบาทโดยเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นในยุคของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงอดีตนายกสมาคมและสภากรรมการชุดเก่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ยกเลิกสัญญากับบริษัทสยามสปอร์ตอย่างไม่เป็นธรรมนำไปสู่ความเสียหายที่กระทบต่อวงการฟุตบอลไทยและทำให้ต้องเข้ามารับช่วงต่อบริหารสมาคมกับหนี้สินอีกก้อนถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านบาทในวันเข้ารับตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนที่สิบแปดในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมาดามแป้งยืนยันเตรียมเรียกประชุมสภากรรมการเฉพาะกิจอย่างเร่งด่วนยื่นฟ้องแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ดสิบหก กับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงอดีตนายกสมาคมและสภากรรมการจำเลยที่ สองถึงสิบเก้า ที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อวงการฟุตบอลไทยและเตรียมเข้าพบคุณลวิโหลทองผู้ก่อตั้งบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนเพื่อขอเจรจาไกล่เกลี่ยหาทางออกกับเงินจำนวนสามร้อยหกสิบล้านบาท
แป้งจะนำเรื่องนี้ เข้าสู่การประชุมสภากรรมการเฉพาะกิจอย่างเร่งด่วน เพื่อขอความเห็นชอบในการฟ้องไล่เบี้ย ตามมาตรา เจ็ดสิบหก ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แก่จำเลยที่สอง คืออดีตท่านนายกสมาคม และสภากรรมการในยุคนั้น ตัดสินใจว่าจะไปขอเรียนพบกับทางคุณรวิโหลทองและทางสยามสปอร์ต เพื่อขอเจรจาไกล่เกลี่ย เราเคารพในการตัดสินของศาล ขณะเดียวกันแป้งเคารพในความรักและคุณูปการที่คุณรวิโหลทองมีต่อวงการฟุตบอลไทย เป็นมือประสานสิทธิ
นอกจากนี้มาดามแป้งกับสภากรรมการชุดปัจจุบันที่มีนายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลเป็นคณะตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินของสมาคมได้พบพิรุธในการทำงานของสมาคมชุดเก่าอีกหลายประเด็นที่น่าสงสัยโดยมีการจ่ายเงินให้กับทนายความดำเนินการตั้งแต่ศาลชั้นต้นจนถึงศาลฎีกาสูงถึง สามสิบ ล้านบาทก่อนสิ้นสุดวาระการดำรงตำแหน่งพบว่ากรณีนี้มีความผิดปกติในการใช้เงินอาจส่งผลว่ามีผลประโยชน์แอบแฝงหรือนำมาซึ่งการฉ้อโกงหรือการฟอกเงิน
เงิน สามสิบ ล้านบาทเนี่ย มีความผิดปกตินะครับ เนื่องจากว่า ค่าใช้จ่ายค่าทนายเนี่ยในชั้นต้นก็คือศาลชั้นต้นเนี่ยทนายความเสนอราคามาแล้วว่า จะจ่ายให้สมาคมเนี่ยจ่ายค่าทนายในศาลชั้นต้นเนี่ย เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ ส่วนชั้นต่อต่อไปก็คือชั้นอุทธรณ์และชั้นฎีกาเนี่ยชั้นละ สามแสน นะครับ นี่คือข้อตกลงในการ จ่ายค่าวิชาชีพทนายนะครับ ผลของการตัดสินในศาลชั้นต้น ก็ปรากฏว่าสมาคมเนี่ย มีการอุทธรณ์นะครับ ถ้าอุทธรณ์ไปเนี่ยสมาคมก็จ่ายค่าทนาย สามแสน บาท ในชั้นอุทธรณ์ แต่พอถึงชั้นฎีกาซึ่งเป็นการอนุมัติแล้วก็จ่ายค่าทนาย ผิดไปจากข้อตกลงของ สำนักงานทนายความในชั้นแรกที่จะขอคิดค่าทนายแค่ สามแสน แต่สมาคมไปจ่ายค่าทนายถึง สามสิบ ล้านบาท
ส่วนการเซ็นสัญญากับบริษัทแพลน บี ที่เข้ามาดูแลสิทธิประโยชน์อย่างเป็นทางการให้กับสมาคมฟุตบอลยาวนานถึง แปด ปี ก่อนที่คณะกรรมการบริหารชุดเก่ากำลังจะหมดวาระถือเป็นสิ่งที่ผิดปกติวิสัย นอกจากนี้สมาคมชุดเก่ายังได้ขายสิทธิ์ Data Analysis ที่เป็นข้อมูลจากการถ่ายทอดสดใช้สำหรับวิเคราะห์และประมวลผลเป็นสถิติการแข่งขันรวมถึง Betting Right ที่สามารถนำไปใช้ในการออกอัตราต่อรองในเกมฟุตบอลที่นักเตะไทยและทีมฟุตบอลไทยลงแข่งขันได้อีกด้วย
สมาคมไม่ได้ขายแค่ลิขสิทธิ์ต่างประเทศนะคะ แต่ยังได้ขาย สิทธิ ที่นำมาซึ่งผลประโยชน์น่าจะสูงสุด แก่คนนอกไป นั่นคือ Data Analysis และ Betting Right ในสมาคมฟุตบอลต่างชาติทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสองสิ่งนี้นำมูลค่าสูงสุดมาให้แก่สมาคมฟุตบอลได้ ถูกขายไปแล้วแม่ไปขอซื้อคืนเขาไม่ขายค่ะ ใครจะโง่ใครจะโง่ขายกลับมาคะคือถูกขายไปจนถึงปีเจ็ดหนึ่งนะคะ
ซึ่งหลังจากมาดามแป้งเปิดหน้าชนในวันนี้ก็ต้องติดตามดูว่าจะสามารถดำเนินคดีเอาผิดกับผู้ที่ทำให้วงการฟุตบอลไทยเกิดความเสียหายได้จริงหรือไม่หรือสุดท้ายจะจบลงแบบหลายเหตุการณ์ที่อยู่ในความเคลือบแคลงสงสัยของสังคมไทยต่อไป ทีมข่าวกีฬาสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน